สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอชุดนี้กลุ่มงานทะเบียนความปลอดภัยในการทำงานกองความปลอดภัยแรงงานได้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานตามมาตรา เก้า และมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสรุปสาระสำคัญของกฎกระทรวง การขึ้นทะเบียนและการอนุญาตให้บริการ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ออกตามมาตรา เก้า และ สิบเอ็ด รวมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับ ประเภทของการให้บริการของกลุ่มงานทะเบียน เพื่อให้บุคคลและนิติบุคคลที่ประสงค์เป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน สามารถยื่นคำขอเป็นผู้ให้บริการ สอดคล้องกับกฎหมายที่เป็นปัจจุบันขอเชิญรับชมค่ะ
กฎกระทรวงการขึ้นทะเบียนและการให้บริการเพื่อส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเจตนารมณ์เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการกำกับดูแลและบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ อันจะทำให้การดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยหลักเกณฑ์การขอเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยนั้น สามารถยื่นคำขอได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล สำหรับบุคคลธรรมดานะคะ จะสามารถยื่นใบสำคัญ การขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานตามมาตรา เก้า โดยต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สาม สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีนะคะ โดยมีสาขาวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ หรือสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย สำหรับนิติบุคคลสามารถยื่นคำขอเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัย ตามมาตรา สิบเอ็ด โดยต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง เป็นนิติบุคคลตามกฎหมายไทย สอง มีวัตถุประสงค์ในการให้บริการด้านความปลอดภัย สาม ไม่เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตในประเภทที่ขออนุญาต เว้นแต่พ้นกำหนด สาม ปี นับแต่วันที่ถูกเพิกถอน สี่ ผู้กระทำการแทนนิติบุคคลไม่เคยเป็นผู้กระทำการแทนนิติบุคคลที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตในประเภทงานที่ขออนุญาต เว้นแต่พ้นกำหนด ห้า ปี นับแต่วันที่ถูกเพิกถอน ห้า ผู้กระทำการแทนนิติบุคคลไม่เคยถูกเพิกถอนการขึ้นทะเบียนในประเภทงานที่ขอขึ้นทะเบียน เว้นแต่พ้นกำหนด สาม ปี นับแต่วันที่ถูกเพิกถอน หก มีบุคลากรสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนะคะ ตามประเภทงานที่ยื่นคำขอไว้ โดยมีสาขาวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สาธารณสุขศาสตร์ หรือสาขาอื่นที่เกี่ยวกับความปลอดภัย ทั้งนี้ขั้นตอนในการพิจารณาคำขอทั้งกระบวนงานนะคะ ระยะเวลา หกสิบ วันนับแต่วันที่เอกสารครบถ้วนนะคะ โดยใบอนุญาตมีอายุ สาม ปี นับแต่วันที่ออกใบอนุญาต ทั้งนี้ขอบเขตของการเป็นผู้ให้บริการดำเนินการได้เฉพาะประเภทที่ยื่นขอเป็นผู้ให้บริการไว้เท่านั้นนะคะ ท่านสามารถศึกษารายละเอียดประเภทงานบริการและคุณสมบัติของผู้ยื่นคำขอเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกองความปลอดภัยแรงงาน
เนื่องจากผู้ให้บริการงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานมีหลายประเภท เพื่อความสะดวกในการขอรับบริการ ทางกลุ่มงานทะเบียนได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆ ดังนี้ค่ะ กลุ่มแรก ท่านสามารถยื่นคำขอเป็นผู้ให้บริการงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการตรวจวัด ตรวจสอบ ทดสอบ และรับรอง สี่ ประเภท ได้แก่ หนึ่ง การตรวจสอบและรับรองระบบไฟฟ้าและบริภัณฑ์ไฟฟ้า สอง การทดสอบเครื่องจักรปั้นจั่นและหม้อน้ำ สาม การตรวจวัดและวิเคราะห์ความร้อน แสงสว่าง และเสียง สี่ การตรวจวัดและวิเคราะห์สารเคมีอันตราย กลุ่มที่สอง ท่านสามารถยื่นคำขอเป็นผู้ให้บริการงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการฝึกอบรม หก ประเภท ได้แก่ หนึ่ง หน่วยฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นและฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ สอง การฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าสำหรับลูกจ้างซึ่งปฏิบัติงานเกี่ยวกับไฟฟ้า สาม การฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศ สี่ การฝึกอบรมหลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับหัวหน้างานและระดับบริหาร ห้า การฝึกอบรมคณะกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการ หก การฝึกอบรมผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัย ทั้งนี้ท่านสามารถศึกษารายละเอียดและดาวน์โหลดเอกสารการยื่นคำขอเป็นผู้ให้บริการแต่ละประเภท โดยเข้าไปที่เว็บไซต์กองความปลอดภัยแรงงาน ออส ดอท เลเบอร์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เข้าไปที่บริการความปลอดภัย คู่มือสำหรับประชาชน หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ แปด เก้า หนึ่ง สอง แปด ถึง สามเก้า ต่อ เจ็ดศูนย์สอง ถึง เจ็ดหนึ่งสอง